และสำหรับกิจกรรมที่อยู่ในคลิปนี้ครูริวรับรองเลยว่าสนุกและดุเดือดสุดๆ เอาละสิพอจะมีใครเดาออกไหมครับว่ากิจกรรมนี้คือเกมอะไร มาคอมเมนต์บอกก่อนได้เลยนะ และในตอนนี้ครูริวเชื่อว่าหลายคนก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเกมนี้ก็คือเกมเก้าอี้ดนตรีนั่นเอง เย้มีคนตอบถูกหลายคนเลยทีเดียวนะครับเนี่ยซึ่งการเล่นเกมเก้าอี้ดนตรีในระดับชั้นอนุบาลเนี่ยนะครับทุกคนเด็กนักเรียนจะได้ใช้ประสาทสัมผัสในการฟังดนตรี การเคลื่อนไหวร่างกาย ทักษะทางสังคม และทางด้านสติปัญญานั้นเด็กรู้จักการคิดแยกแยะ และตัดสินใจในการเลือกที่นั่งครับ โอเค ทุกคนและตอนนี้เรามาลุ้นดีกว่าครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการเล่นเกมเก้าอี้ดนตรี และในท้ายที่สุดเพื่อนๆก็มาแสดงความยินดีกับผู้ชนะนั่นเอง ว้าว